อืมน่ากินใช่ไหมล่ะคะ แซนด์วิชแฮมชีสของพี่เปรี้ยวนี่ ดูสิมีชีสข้างในด้วยอ่ะแน่แน่น่ากินใช่ไหมล่ะ โอ้โห ชีสในพิซซ่าน่ากินกว่าชีสในแซนด์วิชของเราอีกอ่ะ ยืดเชียว
ว่าแต่ทำไมชีสในพิซซ่าถึงยืดมากกว่าชีสในแซนด์วิชของพี่ล่ะ อืมสงสัยมันไม่ใช่ชีสแบบเดียวกันแน่ๆเลย
อืม นั่นน่ะสิ แต่แล้วน้องทางบ้านล่ะคะ คิดว่าชีสเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะมีความยืดหยุ่นแตกต่างกันค่ะ
ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะชีสในพิซซ่ามันจะเหนียวกว่าชีสที่ชีสแผ่นที่อยู่ในแซนด์วิชค่ะ
ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่ารสชาติไม่เหมือนกันค่ะ
โห ชีสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่ส้มเปรี้ยว
ดมสิ
อืมหอมด้วยอ่ะ
วิวันนี้ก็มี อันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้สวยจัง
นี่มัน ขึ้นราแล้วนี่
ขึ้นรานี่นะ โอ้โหยน่าเสียดายจังเลยอ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ
อืม
ขึ้นราแบบนี้ก็ทานไม่ได้อะสิ น่าเสียดายจังเลยเนาะ ต้องทิ้งอย่างเดียวเลยอ่ะ
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับอย่าเพิ่งทิ้งครับ อันนี้จริงๆแล้วคือบลูชีสครับทานได้นะครับเป็นราที่มีประโยชน์ด้วย ทราบไหมครับว่าบลูชีสคืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
บลูชีสคือชีสชนิดหนึ่งที่เขาฉีดสารเข้าไปเพื่อที่จะต้องการให้เกิดราอยู่ในก้อนชีสครับราชนิดนี้ทานแล้วจริงๆแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะ
อื
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองชีสที่มีราแต่ทานได้
ม ว้าวแถมมีประโยชน์ด้วยนะ
อ๋อ
บนโต๊ะนี้มีชีสหลายชนิดเลยนะคะแต่ว่าดูยังไงอะคะว่าเป็นชนิดไหนบ้าง
อ๋อถ้าเกิดว่าแบ่งตามหมวดหมู่ของชีสนะครับจะมีหลักๆแล้วเนี่ยก็คือจะมีชีสสด ชีสสดคือพอเราทำเสร็จปุ๊บเราทานได้เลย
อ๋อ
กับชีสบ่มชีสบ่มก็คือจะเป็นชีสที่เราต้องใช้เวลาในการบ่มให้นานขึ้นไป แต่ก็จะมีถ้าเกิดว่าไม่ใช่ชีสที่ทำจากของธรรมชาติก็จะมีแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า processed cheese คือชีสที่ผ่านกระบวนการ เหมือนเช่นพวกที่เขาฉีดมาเป็นกระป๋องเป็นเป็นน้ำหรืออะไรเงี้ยครับเป็นประเภทนั้น
ชีสทุกชิ้นทำมาจากนมใช่ไหมคะ
ทำมาจากนมหมดเลยครับ
เราทำจากนมสัตว์อะไรอะคะ
ถ้าเกิดว่าในเมืองไทยหลักๆแล้วเราจะใช้นมวัวครับแต่ถ้าหากว่าเป็นที่ประเทศอื่นๆเขาจะมีนมแกะนมควายนมแม้แต่นมแม้แต่นมลา
โอ้
ครับ
อ่าแล้วชีสแต่ละอย่างนี่แตกต่างกันยังไงอะคะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็รูปลักษณ์หน้าตาก็ไม่เหมือนกันละแล้วก็ทั้งวิธีการผลิตแล้วก็รูปลักษณ์กลิ่นสีรสชาติทุกอย่างแตกต่างกันหมด อยากรู้ไหมครับชีสทำยังไง
อยากรู้
อยากรู้ค่ะ
อ่าอยากรู้จะทำต้องทำไงดีครับ
โรงงานชีสไปกันเลย
อ่าทีนี้ขั้นแรกเลย เวลาพอเราได้น้ำนมมาใช่ไหมครับเราก็ต้องมาทำการพาสเจอไรซ์เขาก่อนเพื่อที่เราจะต้องฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อโรคเพื่อไม่ให้อ่าเวลาเราทำทำนมทำอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเวลาพอทานเข้าไปแล้วท้องเสียเฮ้ยพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะพาสเจอไรซ์ที่เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบเอ็ดองศา ที่เป็นที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดองศาเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้แบคทีเรียก็ไม่ตายแต่ถ้าเกิดว่าสูงกว่านี้น้ำนมที่มาทำชีสก็จะไม่ได้คุณภาพ นะครับ ทีนี้พอเราทำพาสเจอไรซ์มาเสร็จปุ๊บเราก็จะไล่มาตรงนี้ ที่หม้อนี้จะเป็นหม้อผสม หม้อผสมตัวนี้เนี่ยก็คืออในการทำชีสเพื่อให้น้ำนมจับก้อนเป็นตัวนะครับเราก็ต้องผสม acid เข้าไป citric acid พอผสมไปปุ๊บนมก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อน นะครับ ทีนี้หน้าตาหน้าตาพอเราไปเข้าถังพักเนี่ยจากตรงนี้ไปเข้าถังพักเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับว่าเป็นยังไง อันนี้มันเป็นถังพักพอเรากวนขึ้นมาเนี่ยเริ่มเห็นไหมครับว่านมจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนจะมีเป็นก้อนเล็กๆๆๆๆเหมือนเต้าหวย
อ๋อ นี่ไง
ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นเริ่มเริ่มเป็นก้อนที่เราเรียกว่าก้อน curd แล้วพอเขาได้ที่แล้วเนี่ยตรงนี้เราก็จะเอาน้ำออก พอเราน้ำออกเสร็จปุ๊บไอ้ก้อนที่เหลือก็จะกลายเริ่มกลายเป็นตัวก้อน curd ที่เราใช้ทำชีส อันนี้ครับทีนี้พออย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เขานมเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วตอนนี้เราลองจับดูได้ครับถ้าจับดูจะเป็นนิ่มๆเละๆคล้ายๆเต้าหวย ตอนนี้ยังเราไม่สามารถทำชีสจากเขาได้ พอพักได้สักพักหนึ่งหน้าตาเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับในหน้าตาเริ่มคล้ายชีสแล้วครับเริ่มแข็งเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆลองจับดูได้ครับ นี่นะครับหลังจากที่เราพักตัว curd แห้งดีแล้วก็จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยตอนนี้เป็นก้อนแข็งเลย
อันนี้คือแห้งแล้ว
อันนี้คือแห้งแล้วครับ เนื้อจะเหนียวจะเริ่มยืดแล้วอันนี้ถ้าว่าเราไปเข้าความร้อนมันก็จะเริ่มเหนียวยืดเหมือนคล้ายๆชีสละเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปรุงรส นะครับลองจับดูได้ โดยปกติแล้วเนี่ยน้ำนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำชีสได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำนมหนึ่งตันก็ทำชีสได้แค่หนึ่งร้อยกิโลอันนี้คือถ้าเกิดว่าน้ำหนักอย่างนี้ประมาณสักสิบกิโลอันนี้เท่ากับว่าน้ำนมหนึ่งร้อยลิตรหรือหนึ่งร้อยกิโล ครับ อ่าครับทีนี้พอตรงนี้แห้งแล้วเนี่ยแล้วน้ำมันไปไหน ใช่ไหมครับน้ำไปไหนน้ำนมน้ำนมที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับมาอยู่ตรงนี้ อ่านี่ครับหางนมที่เราได้มาเมื่อกี้นี้ที่ต้มออกมาทั้งหมดนั่นน่ะที่พี่บอกว่าอ่าได้ชีสแค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าน้ำที่เหลือไปไหนหมดน้ำหนักหายไปไหนอยู่ที่นี่ครับนี่คือน้ำที่ออกมาซึ่งเราเรียกว่าเวหรือหางนม อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเรานำมาผ่านกระบวนการต้มอีกรอบนึง เราก็จะได้ชีสที่ลอยขึ้นมาอีกจะเรียกว่าชีสริคอตต้า นะครับก็คือถ้าพวกคนส่วนใหญ่ก็จะไปทำขนมบ้างอะไรบ้างเพื่อที่ว่าผสมกับชีสตัวนู้นตัวนี้เพื่อที่จะลดตัวไขมันลงไป ครับโอเคทีนี้ชอบทานชีสกันใช่ไหมครับ เราชอบทานพิซซ่าไหมครับ
ชอบค่ะ
แล้วไอชีสที่ใช้ในพิซซ่ารู้ไหมชีสอะไร
ไม่ทราบค่ะ
เป็นชีสที่เรียกว่ามอสซาเรลล่าครับนี่เลยเรามาดูวิธีทำกันอันนี้คือก้อน curd ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้ ทำยังไงดีให้มันยืดนี่ครับ เราใส่น้ำร้อน เขาเริ่มกลายเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมครับ นี่เริ่มจะเป็นชีสแล้วครับ ที่เราทานที่เราใส่บนหน้าพิซซ่าคำว่ามอสซาเรลล่าเนี่ยมันก็อยู่ที่รูปทรงจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ
โอ้ยแล้วลูกกลมๆแล้ว
เป็นลูกกลมๆ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า bocconcini อันนี้คนจะนิยมทานกับสลัดคือจะทานกันสดๆอย่างนี้เลยถ้าเป็นลูกก้อนเล็กก็คือจะเรียกว่าเป็นเชอร์รี่แต่ถ้าเกิดว่าทำผูกกันเหมือนเป็นรูปโบ ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่ง
เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วเอาไปทำอะไรอีกไหมคะ
อ่าทีนี้ก็ตอนนี้คือจริงๆเราสามารถรับประทานได้เลย นะครับจะไปทำพิซซ่าหรือทานสดก็ทำได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราบ่มให้นานขึ้น มันก็จะแห้งลงแห้งลงแห้งลงไปเรื่อยก็จะกลายเป็นชีสอีกคนละชนิด อยากดูไหมครับเป็นไง
อยาก
อยากค่ะ
ไปครับไปดูกัน ทีนี้เมื่อกี้ที่เห็นที่เขาตัดออกมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับมอสซาเรลล่าพอเราบ่มไปเนี่ยเริ่มแห้งแล้วอ่าลองดูเนื้อมันครับแข็ง
เป็นเปลี่ยนสีด้วย
เปลี่ยนสีด้วยแห้งด้วยแข็งด้วย หอมไหมครับ
หอม
หอมค่ะแล้วชีสเอาไปทำอาหารแล้วก็ขนมอะไรได้บ้างอะคะ
อ่าถ้าเกิดว่าอย่างที่เมื่อกี้เราทำกันใช่ไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตา ที่ออกมาสำเร็จรูปแล้วอันนี้ก็คือไว้ทำ พิซซ่า หรือถ้าหากว่าชอบทานสลัดแล้วขี้เกียจปรุง ก็จะเป็นตัว fresh mozzarella หรือ bocconcini ในชื่ออิตาเลียนก็จะเป็นลูกกลมๆเมื่อกี้ที่พี่เขาปั้นให้ดูเห็นไหมครับอ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่พาไปทำเมนูอาหารง่ายๆจากชีสกันดีกว่าโดยใช้
อ๋อ
bocconcini ตัวนี้
โอเคค่ะ
อ๋อ
นะครับ
เย้
ครับอ่าทีนี้มาเรามาทำกัน bocconcini เมื่อกี้ที่เราทำกันจำได้ไหมครับที่พี่เขาปั้นให้ดูลูกกลมๆขาวๆสดๆทานได้เลย ทีนี้เนี่ยเมนูนี้จะไม่ได้มีชื่อเรียกเป็นอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าจะเป็นเมนูที่คนอิตาเลียนส่วนใหญ่แล้วเวลาเขานั่งดูทีวีกันหรืออะไรกันแล้วไม่รู้จะทานอะไรดีลองทำดูไหมครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ภูมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราเรื่องชีสนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ